สวัสดีครับ ผมเชนสหการช่างนะครับ วันนี้นะจะมาถ่ายตัวนี้ให้ดูนะ เป็นสักสวนป่านะครับ เป็นราวโค้งนะ นี่เลย ลูกค้าเขาจะทำแบบไม้อัดขีดเส้นมานะ แล้วเราก็ทำโค้งตามแบบเลยนะ นี่ แล้วตัวนี้เป็นราวตรงนะ ยาวรวมกันก็ 8 เมตร ตัวนี้ราคาจะถูกหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นสักสวนป่า มันก็จะมีตา มีอะไรบ้างนะครับ นี่ ชุดนี้อยู่ประมาณนะ 10,000 ต้นๆนะครับ นี่ให้ดู ต้องเอาไปย้อมสีนะ มันถึงจะสวยขึ้นมานะครับ ส่วนลายก็เป็นลายราวนอนนะครับ นี่ให้ดูลายกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นลายราวนอนนะ พวกราวพวกอะไรพวกนี้ใช้เก็บโป๊เอานะครับ เน้นราคาถูกหน่อย แล้วก็เน้นสีช่วย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเป็นสักพม่าเนี่ย ราคาจะประมาณนะ 2-30,000 บาทเลยนะ เป็นเท่าตัวเลยนะครับ สำหรับใครต้องการไม้ถูกๆหน่อยก็ถ้าไม่เล่นไม้สักของสวนป่าก็มาเล่นไม้เนื้อแข็งทั่วไป ไม้แดง ไม้มะค่าแอฟริกาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้ว